การต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์นะฮะ อืมอืมแต่ทำไมใช้ปืนปืนกลแบบมนุษย์นะเอาเซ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 โอเคโอเคลบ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 จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาเลยครับขอสวัสดียามค่ำคืนทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Play My C นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว R Robot นะครับผมนี่ฮะเป็นหุ่นยนต์แนว Transformer หรืออะไรประมาณนี้ผมนะฮะซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ก็มีคนเล่นเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ฮะ อ่าในช่วงวันเวลาธรรมดาเนี่ยประมาณอ่าช่วงกี่โมงวะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเช้าๆอะไรเงี้ยคนถึงห้าสิบถึงแปดสิบคนเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนนี่ นี่เลือดอย่างเยอะบอกเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นยาเพิ่มเกราะผมนี่ฮะ มาบ มันก็จะบวกเกราะเป็นเวลาสองนาทีนะครับผมโอเคแอดมินนะฮะให้ของผมมาไว้นี่เป็นปืน เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ล้อผมนะฮะซึ่ง damage แรงมากๆครับผมวันนี้ แล้วก็ เอ เค นะครับนี่บอกเลยว่าโหดมากนะฮะโอเควันนี้เราจะมารับบทบาทเป็น Dinobot กันนะฮะ ซึ่งเป็นหัวหน้าด้วยแหละนะโอเคเดี๋ยวขอวิ่งไปซื้อกระสุนปืนของปืน เอ เค นี่ก่อน ขึ้นไปด้านบนฮะ เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวรู้เลยว่าผมเป็นไงครับผมโอเค ร้านขายปืนกล เดี๋ยวร้านขายกระสุนดิ อันนี้คือร้านขายปืนเช่านะฮะเราไม่เช่าเว้ย ลุงแซมขายกระสุนปืนนะผมนี่ฮะ เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ซื้อเลยครับผมนะฮะวิธีการซื้อก็ไม่ยากครับผม กดงี้ฮะเงิน สามเก้าปั๊มแม่งเลยเว้ยปั๊ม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 ฮะปั๊มปั๊มต่อปั๊มต่อ ปั๊มต่อไปปั๊มต่อไปปั๊มต่อไปฮะเราก็กดไปรัวๆได้เลยครับผมคุณผู้ชมครับ แอดขอไปก่อนนะมีอะไรสอบถาม staff ชื่อคนนี้ได้นะฮะโอเค เดี๋ยวเอาแบบทีเดียวไม่ได้เหรอ อาทีละสี่อันนะฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่เว้ย อ่านะครับแล้วก็ จะเอามาเยอะๆนะฮะ สามอันโอเคเดี๋ยวขออีกอันนึงก่อนอ่าให้มันครบให้มันครบเซตนะ แล้วก็ต่อไปเป็นปืน เอ เค ฮะ โอเค เอ เค สี่เจ็ด damage เอ้ยราคายี่สิบห้าบาท ปั๊มเลยฮะปั๊ม ปั๊มยาวๆผมยาวๆฮะเออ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  เต็มตัวยังโอเคได้ประมาณนี้ก็โอเคเลยฮะ กระสุน เอ เค สี่เจ็ด เนี่ยผมก็ได้สี่นัดเช่นกันนะผมโอเค ปั๊บปั๊บ แต่ว่าน่าจะน้อยกว่า Barrett นะคิดว่า ซึ่งกระสุนปืนกลที่เราต้องซื้อมาเยอะนะฮะ โอเค อ่ะ reload ได้นี่หว่า ครับผมว่าไงฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูมันต่อยดิ <laughs> โอ้โหนี่ก็อาจจะเป็นชุดเช่าก็เป็นได้นะเพราะว่าตอนนี้นี่ชุดเช่ากำลังระบาดภายในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะฮะมันถูกไงเออไม่มีอะไรมากหรอกมันถูก อ่าแล้วก็ปั๊มเงินนะผมปั๊มเงินต่อไปฮะ แล้วมาใส่หน้าอะไรตรงนี้เออคนจะปั๊มเงินอยู่ เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ากดใช้เงินไปเลย กดตรงนี้ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งออกสิลูกรัก อย่าเพิ่ง อ่าโอเค เราก็กดอันนี้มานะฮะ เอ เค สี่เจ็ด อ่าโอเคอีกสองอัน จัดไปครับผมโอเคฮะได้เวลาลุยแล้วนะฮะซึ่งผมก็จะไม่ซื้อปืนอะไรเลยเนื่องจากเรามีของดีแล้วครับผมโอเค เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ทำการนำอุ้ยอะไรวะแป๊บนึง โอเคครับผมจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยฮะเราเอาดาบนี้ใช่ไหมไอ้มีดเนี่ยนะฮะไปอะไรวะไปลุยไงเออไม่ใช่ดิเราไปหามีดนี้กันนะผมซึ่งมีดนี้เนี่ยนะครับเราต้องนำไปแลกนะครับผมแล้วเราจะได้ damage สิบมาฮะซึ่งบางคนจะได้มีดเฟดนี่เออมีอะไรดีนะครับนอกจากลายสวยแล้วมีอะไรดีฮะนี่ดู damage โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดเคแม่งยังโหดบอกเลยครับว่าโหดมากครับผม damage นี้ฮะตีที่นี่ขี้แท้ทะลักครับผมฮะก็คือคุณต้องเนี่ยนำอันนี้ผมนะฮะจำนวนอ่าหกสิบสี่อันหรือว่าหนึ่งกองเนี่ยฮะไปแลกครับผมจึงจะได้อันนี้มาหนึ่งอันนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะครับผม ไกด์นำทางนำทางไปยังร้านค้า ร้านเช่าชุดชั้นสองทางนี้เหรอ อ๋อทางนี้นะฮะเฮ้ยเพิ่งมีเอ้ยมีรถด้วย เชดอ๋อ ออโต้บอทเนี่ยผมคนนี้ฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไป พี วี พี กันเดี๋ยว พี วี พี มันอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งครับ เราสามารถกด J เพื่อดูอ่าดูแผนที่ได้ครับผมว่าที่ไหนคือที่ไหนครับผมหรือว่าจะจิ้มไปทางนี้ก็ได้ dungeon Dinobot เดี๋ยวเราเราเป็น Dinobot ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องไปกับ dungeon เราดีกว่าครับเออลืมไปนะครับเรากด P ได้ดูนี่ฮะ นี่ขี่โชว์เลยนะฮะไปไปกันดีกว่าเว้ยไปกันเลยพวกเราเอาละครับเอ้ยทำไมลงช้าขนาดนี้ อืมโอเคผมเราก็จะไปที่นี่กันฮะ Dinobot อยู่ไหนวะ ไดโนไดโนเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวตอนแรกเราเจอ Dinobot อยู่นี่หว่า กำตูละ Dinobot Autobot ไม่ไปเราจะไปหาพวกเราครับผมนะไป Dinobot ครับอ่าเราไป dungeon Dinobot ก่อนนะฮะหัวติดอีกแล้ว แหมตัวสูงนี่แม่งมีข้อเสียจริงๆเลยเนี่ย Dinobot อยู่ทางนี้ครับผมโอเค เดี๋ยว part นี้เราค่อยไป พี วี พี ครับผมนะครับเดี๋ยวขอกลับบ้านเกิดก่อนนะฮะ Dinobot โอเค เข้ามาบ้านนี้ อ่าสุดยอดดูดิแม่งขี่เขาเท่เหมือนควบม้าเลยแต่นี่ควบอ่าไดโนเสาร์เลยฮะ <laughs> เออเหมือนที่พี่เวฟบอกว่าอะไรวะ T-Rex กับ T-Rex นะฮะใช่ปะเออไม่รู้จำไม่ได้ว่า T-Rex หรือเปล่านะฮะแต่ผมทีใหญ่อะพี่โอเค ดูท่ามเดินโอ้ ริวเทสยี่แปด ใครจะไฟ ใจเย็นๆนะครับผมโอเคฮะใจเย็นๆนะฮะโอเคถึงเผ่า Dinobot แล้วเว้ยลงกด shift ครับผมโอเค เอาละฮะตอนนี้ไปลืมซื้อเลือดมาเลยอ่ะมีที่ให้รีเลือดปะ กำเลยฮะตอนนี้ YouTube เราเป็น Dinobot เนี่ยผมก็หวังว่ามันคงจะไม่ทำอะไรเรานะ อันนี้เหมืองทองนี่หว่าโอเคลงไปเล่นเหมืองทองดีกว่าครับลงไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะฮะ เอ้ยทีเดียวทีเดียวหลับมองเทงเอ้ยทอง drop เว้ยโอเคผมทองก็สามารถนำไปขายได้ฮะโอเคอย่าอย่านอกเรื่องโอเคเรากลับไปที่ตรงนี้เราดีกว่า ยังไม่ได้เก็บทองเลย ผมไปคุ้มกันดีกว่า ขอคุ้มกันใครวะคงไม่ใช่เรานะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเขามาที่นี่เขาจัดการเราแน่นอนโอเคเราไปดู ไอ Dinobot กันเอามันต้องเลยไปอีกเหรออีกบ้าเอ้ย บ้าจริงแอบไปก็แปลงร่างก่อนฮะแปลงบนก็ได้นะทุยโอเค แปลงร่างอ่า ติด โอ้โหแม่งตัวใหญ่ก็มีข้อเสียอย่างนี้แหละครับ โอเคมา ชอบติดนู่นติดนี่ เอ ที เอ็ม Farm เค หนึ่งถึงสี่ คือเวลาลงมันจะช้านิดนึงครับผมเพราะว่า ไม่รู้เป็นไรขามันขามันก็ยาวแต่วันลงนี่แม่ง slow motion ด้วยนะฮะ ซึ่งไม่รู้เป็นเตี่ยอะไรของมันนะครับ โอเค Dinobot เฮ้ย Dinobot อยู่ใกล้รังไอ้พวกนี้เลยว่ะ คือถ้าเกิดเราฆ่าพวกนี้ก็จะได้เงินเยอะนะผมเมื่อ part ที่แล้วนี้ผมก็ตายไปรอบหนึ่งฮะ สวัสดีจ้ามาถึงแล้วจ้า Dinobot จ้า กลับคืนร่างโอเค โอเคจริงๆนี่ผมอยากจะซื้อยาเลือดให้ผมเพื่อจะมารีเลือดก่อนฮะแต่ว่า ซื้อไม่ทันนะเออ Dinobot อ๋อนี่คือทางเข้าเหมือน Dinobot เหรอ เราต้องวิ่งไปดูนะฮะ แปลงร่างแม่งเลยเออจะได้รู้ว่านี่หัวหน้า Dinobot มาแล้วเว้ย ซึ่งทางขึ้นนี่ผมไม่แนะนำไม่ใช้ตัวนี้ขึ้นนะเอ้ยเอาทำไมอยู่ดีไววะ เอาอยู่ดีไวเฉยเลย อ๋อนี่คือ home zone นะครับ แล้ว Dinobot เราอยู่ไหนวะ ตายแล้วอย่างงี้ ด้านล่างนี่เป็นอะไรวะ ขอวิ่งลงไปดูก่อนนะฮะ <coughs> น่าจะเป็นทางตันนะครับโอเคกินโดนัทก่อนเออแป๊บนึง กำลังหิวเลยนะครับโอเค เพิ่มมาอีกหกนะฮะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สักทีเอ้ยว่ะอยากเล่น พี วี พี ว่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคเจอกันฮะ เอาละเว้ยเดี๋ยวเราจะเล่น พี วี พี กันนะครับผมโอเคอยากเล่นมานานแล้วเซียนนะครับเซียนมากเลยบอกเลยว่าเซียนนะครับจริงๆเราสามารถไป พี วี พี โซนได้นะครับแต่ว่า จริงๆนี่มันมี warp อยู่ไงเออ มันมี warp ไปเล่นกดกดป้ายแล้วก็เล่นกันได้นะฮะ ซึ่งป้ายอยู่ไหนอะเหรอ ป้ายไม่บอกอันนี้ใครวะ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างรอการอัปเดตให้ผมโอเคช่างเขาเถอะนะ ป้าย warp อยู่ไหนนะเดี๋ยวขอหาป้าย warp แป๊บนึงครับผมผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่นะฮะ อืมเดี๋ยวอุ้ย map เคาน์เตอร์เมื่อ part ที่แล้วนี่เราไปดูใช่ไหมไม่มีคนใช่ไหมเออ part นี้นี่คนนั่นแล้วผมเอาคนไปไหนวะ สงสัยนอนนี่จะสี่ทุ่มแล้วนะฮะแต่ว่าคนยังอยู่เกือบสามสิบคนน่ะเออโคตรเยอะโคตรเยอะเลย อ่า พี วี พี map map เดี๋ยว Mystery ดีกว่า Mystery มาได้อ่า อยากยิงก็มา เอออยากยิงก็มา อ่าไม่ขึ้นมา Reload ก่อน เอ ดับเบิลยู พี อ่าโอเค มามาเลยมาเลยมายิงกัน อ่ามาเลยมายิงกันเอ้ยเจอแล้ว โอ้ยเออเออเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวขึ้นนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวปานี้เออ เออเออ เออเออเอออุ้ยโอ้โหตายเลยอะไรวะ ได้เอาคืนอย่างนี้ต้องเอาคืนจัดไปฮะเอ้ยเดี๋ยวขอรีเลือดก่อนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดอ่าซื้อยาเพิ่มเลือดก่อนโอ้โหแม่งเก่งจังวะ โอ้โหโคตรโหดเลยเยอะเดี๋ยว เอ้ยเราไม่ยอมไม่เก่งเลยกากมากเลยอะฆ่าเราได้แค่นี้เหรอคิดว่าเทพอ่ะเออฮะคิดว่าเทพมากอ่ะสู้เราได้ที่ไหนครับ เดี๋ยวนะ มาเลยมายิงกัน เดี๋ยวจัดต่อ ตั้งหลักแป๊บ ตั้งหลักแป๊บเออตั้งหลักแป๊บไม่ได้ตายกลับสปอนมาจะตั้งจะตั้งหลักไม่ได้ตายเฮ้อไม่รู้เรื่องเลยหรือไงครับ เพิ่มก่อนระดับสองจะเพิ่มเลือดฮะขวดเท่าไหร่ขวดละสิบแปด point นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณริวนี่รวยมากครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่สิบแปดเดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บนึงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเงินดิเงินสิบแปดครับอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันให้น้อง โอเคแล้วปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆครับผม แล้วอันนี้มามาทำมืออะไรฮะจะต่อยกับผมอะไรครับ เบื่อว่ะโหดแล้วมะ โหดแล้วฮะโหดแล้วห้าวเดี๋ยว มีโหดแล้วห้าวด้วยละ โอเคนี่ก็สามารถเก็บขวดยาได้เยอะนะฮะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเอามาปั๊มต้องปั๊มก่อนเดี๋ยวเจอกันอ่าวัยรุ่นจัดไปโอเคครับผมเราไปเจอกันดีกว่าฮะเดี๋ยวท้าทายก่อน เดี๋ยวเจอกันใน พี วี พี Mystery อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันนะฮะเอ้าเดี๋ยว ตกม้าตายซะแล้ว เอาแล้วผมตอนนี้เลือดผมนี่เต็มแล้วนะฮะห้าร้อยสี่สิบครับผมจริงๆนะเพิ่มได้อีกป่าวะ เพิ่มไม่ได้แล้วฮะโอเค Mystery จัดไป จัดไปวัยรุ่น อันนี้มีสองเต็มห้านัดอันนี้มีสิบสามนัดนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะยิงให้หมดก่อนโอเค อันนี้ก็เล็งได้ครับผมโอเค เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะอ๋อ อ๋อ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  อ๋ออ๋อ อ๋อเอ้ยตายไปแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนเรายิงตายเหรอเอาอยู่นู่นอยู่นู่น reload ก่อน ขอ reload ก่อนเอ้ยไม่โดน เอ้ย เออเออโดนโดนอยู่โดนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยไอ้ค้างค้างเดี๋ยวนึงนึงเออเอาดิเออเอาดิเอาดิเดี๋ยวเอาดิเอาสิเออเอาสิเอาสิเป็นไงเป็นไงครับผมโอเคเดี๋ยว part นี้เรามาเล่น ซี เอส โก กันดีกว่าเว้ย <laughs> โอเคครับผม อยู่ไหนจ๊ะ คือแบบนี้ถ้าเกิดคุณเล่นแบบเล่น Transformer เบื่อๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ดิเล่นแบบแนวหุ่นยนต์เบื่อครับผมแล้วก็อยากจะมาเล่นแนว ซี เอส โก อย่างงี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันให้อารมณ์แบบ ซี เอส โก มากๆเลยอะเออ เออเออเอาสิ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 เออมาดิ เออเออสิเออดิเอาดิเออตายไปอันนี้ อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ปะใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน อยู่ไหนจ้าออกมาได้ เจอที่ พี วี พี Mystery มาเลยเออ โอเค เดี๋ยวจะไป พี วี พี โซนนอกด้วยผมโอเคแต่ว่าเรามาเล่นอันนี้ก่อนฮะนี่ชอบเล่นมากชอบเล่นมากเซียนเซียนเซียนโอเคผมผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ซี เอส โก เท่าไหร่เนี่ย เสียงจากไหนครับ เสียงจากสวรรค์หรืออะไรไม่น่าใช่ผมน่าจะเสียงจากนรกมากกว่า ขอหาก่อนอ๋อเจอชื่อแล้วเว้ย เจอชื่อแล้วบ่าเฮ้ย มันเห็นแล้วยังวะ น่าจะเห็นแล้วนะฮะ เออ เอ้ยตายดิตายดิเออตายแล้วเออกินอาหารก่อนนะฮะ เหมือนเมื่อกี้เขาจะเล็งใครตรงนี้อยู่ใช่ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอด damn it man กอด man มานี่ครับมานี่ดิครับ มานี่ดิครับมาเลยฮะมาเลย มาเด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 เออมาเด เออเออเออเอ้ยจะตายจะตายเอาเดี๋ยวเออเออ what โอ้โหแม่งยังโหดกระโดดเตะโอเคไป พี วี พี โซนดีกว่าครับคุณผู้ชม อะไรวะ หมู่บ้าน Decepticon โอเคเรายังไม่ยุ่งกับเขาดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพานี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เมืองด้วยอะไรวะน่ะ เครื่องบินเหรอโอเคผมเราเป็นหัวหน้า Dinobot นี่เรามาตายเพราะลูกกระจอกเหรอ ไม่น่าเชื่อโอ้พระเจ้า พี วี พี โซนมาเจอกันมาไฟกันอ่ามาไฟกันเว้ยจริงๆเมื่อกี้นี่ผมปั๊มยาได้ผมแต่ว่าผมไม่ปั๊มนะฮะ ขี้เกียจปั๊มไม่ใช่หรอกเปลืองเปลืองเปลืองน้ำยานะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนไม่มีน้ำยาครับทุยไม่ใช่ เอาละฮะเราไป พี วี พี โซนดีกว่าเว้ย โอเคเจอกันเจอกันวัยรุ่นหายไปไหนแล้วพี่ริว ผมไป พี วี พี โซนไงเออไป พี วี พี โซนนั่นฮะ เจอกล่องครับตอนนี้เราก็อยู่เขต พี วี พี โซนแล้วนะครับผมโอเคนะฮะ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ รู้สึกว่านี่มันใช้ skill ได้ใช่ไหม ใช้ skill กดอะไรวะกดอะไรวะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรวะ อ๋อกด M กด N พูดนะฮะ ช่างมันเลยครับโอเคเรามาเปิดกล่องก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่เขต พี วี พี โซนสามารถเปิดกล่องได้โอเคประมาณนี้ พี วี พี โซนมาไฟกัน พี วี พี โซนพี่ริวมาโอเคผมมาแล้ว Autobot เหรอ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว เราต้องโดบยาไว้ก่อนนะผมเพราะว่ามันจะบวกเกาะไงเออตั้งสองนาทีเนี้ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะอ้าวเจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า reload ก่อนเอาสิเอาสิมานี่มานี่สิมานี่สิมาดิมาสิมาสิ มาดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตาย โดดมานี่โดดมานี่เอาดิโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ไปไหนจ้าไอ้หนู ไอ้หนูไปไหนไอ้หนูไอ้หนูน้อยไอ้หนูน้อยหอยสัง เออ low ammo แล้วเว้ย low ammo แล้วเอาเซเอาเซมาเนี่ย reload มันไม่ยอม reload ให้วะมามา fight กันฮะไอ้น้องพี่บอกเลยว่าน้องต้องตายเออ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  อันนี้ไอชุดเจ้าขาวนี่เป็นชุดเช่านะฮะหลบมานี่ก่อนหลบมานี่ก่อนหลบมานี่ก่อนลูกรัก low ammo แล้ว low ammo แล้วโอเคโอเคเอาแล้วผมนี่คือศึกการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์นะฮะ อืมอืมแต่ทำไมใช้ปืนปืนกลแบบมนุษย์วะเอาเซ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 โอเคโอเคหลบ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 เอานี่มานี่เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อนโอเค เอางี้ดีกว่ามามานี่อืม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 มาเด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 มาเซมาเซมาเซอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อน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 เฮ้ยหลบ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 ปีนเข้านี่ปีนเข้านี่ปีนเข้านี่โอเคโอเคหลบได้หลบได้อยู่ไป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  go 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 เข้าบ้านนี้ฮะเข้าบ้านนี้หลบก่อนโอเคเรา reload ก่อนฮะ ครับมามาดิครับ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 มาดิมาดิมาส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 ิมานี่สิมานี่สิเออ reload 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 กด shift ไว้ครับกด shift ไว้ฮะ เอาสิเอาสิเออมานี่ใครจะตายก่อนเอ้ยตายไปแล้วโอ้โหยกากเอ้ยรีเลือดก่อนฮะอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เมื่อกี้มันเห็นมีคนนึงนี่ใช่ไหมเรายังฆ่ามันไม่ตายเลยอ่ะอยู่ไหนจ้ามานี่สิจ้า อ่าพี่นิวอยู่เร็วๆอะไรอ่ะมันจะลุมเหรอ ไม่เอานะ อย่าลุมสิน้อง พี่ลุมลุมพี่พี่ก็ไม่ไหวสิจ้าเฮ้ย อันนี้เข้าได้เนี่ยอ๋อเข้าได้ เข้าได้เข้าออกรู้สึกปลอดภัยเอ้ยไม่ใช่โอเคเราออกจากจุดจุดนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราขอกินโดนัทก่อน โอเค ทำไมหุ่นยนต์มันหิวด้วยวะ หุ่นยนต์มันน่าจะกินน็อตกินอะไรไม่ใช่เหรออยู่ดีมากินไอ้นี่ได้ไงวะ เออแปลกดีแปลกดี reload กระสุนไอ้นี่ก่อนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลยครับ แม่งเห็นผมแน่เลยเว้ย เห็นผมแน่เลยเว้ย โอเคเราก็จะเดินช้าๆนะฮะ ช้าๆอย่างชัดๆ ยิงดิยิงดิเออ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 ตายตายตาย ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะหนูจ๋าว่าไงจ๊ะหนูจ๋าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ขอ reload กระสุนนี้ก่อนนะครับโอเค มานี่สิจ๊ะ โอเคโอเคโอเคเออเออเซเซเซเอาเซเอาเซเอาเซมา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 กันเลยมากันเลยเสียงผมก็อาจจะดังบ้างเบาเอ้ยดังบ้างเบาบ้างครับผมขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ reload reload จะไม่เสร็จเลยอะไรวะโอเคโอเคมามามา เออตายไปครับผมก็ถ้าเกิดใช้สองปืนนี้คู่กันเนาะจะเป็นอะไรที่โหดสัตว์รัสเซียมากครับผม ปืนนี้ก็เล็งได้ฮะแต่ว่าไม่เล็งดีกว่า ไม่เล็งเฟี้ยวกว่าเยอะครับออกจากจุดนี้ก่อนไม่ได้อะ อยู่นี้เดี๋ยวเราสู้ไม่ไหวครับ อย่างนี้เหมือนจะโดนลุมตลอดเวลานะฮะโอเค เก็บแอปเปิลหน่อยก็ได้นะฮะนี่แอปเปิลเราสามารถเก็บแอปเปิลได้ จะวิ่งเก็บแอปเปิลก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเก็บแอปเปิลโอเค จะเก็บเท่าไหร่ก็ได้ครับผมเอาลูกที่มันโตๆแล้วนะฮะ ลูกไหนไม่โตปล่อยมันไว้ครับผมนี่มันจะได้โตๆ พี วี พี โซน อยากเดี๋ยวนะอยากฆ่าก็มาเร็วเอออยากฆ่าก็มาเร็วนี่คือการท้าทายนะครับผมก็สำหรับคนที่เทพๆนี่มาไฟกันได้นะฮะ เอาสุนย่างอันนี้อันนี้เติมแล้วฮะแต่ว่าอีกอันหนึ่งนี่ยังไม่เติมฮะ คือเวลาเราจะหาเงินเนี่ยเราจะฆ่าพวกมอนพวกนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่า อุ๊ยใครบินน่ะเอาเอาบ่เอาบ่ฮะ เออเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอารีเลือดก่อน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 เฮ้ยรีเลือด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 เฮ้ยทำไมมันยิงเราตายไวจังวะ มันยิงเราง่ายจัง อ๋อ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 เดี๋ยวกระสุนหมด เดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมด อ่ะหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยรีเลือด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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีก่อนดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนไม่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 อ่ารีเลือดได้อยู่เว้ยรีเลือดได้อยู่เว้ยเออเอาดิเอาดิเอ้ยเลือดจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดจะหมด เราต้องรีกระสุนปืนก่อนฮะโอเคมานี่ดิ คือมันบินได้ไงมันเกรียนตรงนี้แหละนะฮะ มีบงมีบอส อะไรไม่รู้ เอาทำไมอยู่ดีมันจะมาตีเราเฉยเลย เออยังไม่ทันยังไม่ทันทำอะไรให้เลยฮะ เข้ามาอยู่บ้านนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวปิดบ้านก่อน อ่าอย่างนี้แหละมาเลยไอ้น้องพี่ไม่เคยกลัวนะฮะ เอาละแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ผมครับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ออกมาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว อยู่ไหนวะ มันอยู่บนนี้นะฮะ อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นมันบินอยู่ครับ อ๋อ บินวนไปวนมาครับผมโอเค มาเลยน้อง เหมือนได้ยินเสียงเครื่องบินอ่านี่ไง มามาเลยมาเลย มานี่เซ มานี่เซ มันลงจอดจังวะ บินไปบินมาอยู่ได้โอเคเข้าบ้านดีกว่าฮะ บินไปบินมาอยู่ได้นะฮะโอเคแต่เข้าบ้านมานี่เสร็จเราแน่นอนฮะ เออมาเลย Come on man อยู่ไหนวะ ซึ่ง part นี้แล้วก็จริงๆอยากพาทัวร์ด้วยนะแต่ว่า เรายิงอย่างเดียวดีกว่าเว้ยเดี๋ยวค่อยพาทัวร์นะฮะคนแม่งแบบตามล่าผมเยอะจัดเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว พี วี พี Zone โอเค พี วี พี Zone มาเลยครับ ผมอยู่ พี วี พี Zone ฮะมาไฟกันได้ อันนี้เดี๋ยวยิงมันก่อนปุ๊บยิงปุ๊บนะฮะเดี๋ยวตามด้วยปืนกลปั๊บเลยฮะรับรองว่าตายแน่นอน มันแบบจะรอมารุมผมทีเดียวไงพวกนี้ เราต้องหนีกันแล้วฮะทางนั้นเราอยู่ไม่ไหวจริงๆอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเออตายทีเดียวตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนอ่าเข้าบ้านได้เว้ยเข้าบ้านได้บ่เฮ้ย โอเค let's go man เรากดชิปไว้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินนี่นี่ก่อน ขอ reload ปืนด้วยเออเดี๋ยวรู้ มันมาด้านหลังแล้วนะครับ ตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ไปไหนแล้ววะ โอเคอยู่นี่นะฮะ มานี่เดี๋ยวผมมานี่เลยฮะ มานี่เดี๋ยวครับผมมานี่เลยฮะ โอเคมันยังไม่เห็นเราเว้ย เออเออเอาดิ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  เอาดิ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 เออเอาสิเออเออเอาดิเออเอาสิเออมานี่มานี่มานี่ครับมานี่ดิครับ เออเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงยังไงน้องยังไงวัยรุ่นยังไงวัยรุ่นยังไงยังไงยังไงวัยรุ่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ reload ก่อนฮะ reload ก่อน reload ก่อน มานี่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 เอ้ย reload ไม่เสร็จปะ reload ไม่เสร็จปะ reload ไม่เสร็จทีฮะเออเอาดิเอาดิเอออย่างนี้แหละดีดีดีลบยาลบยาตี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 จะตาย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 โอเคเดี๋ยวนี้ก่อน เออนี่ไอเดี๋ยวติดติดติดอะไรวะเนี่ยติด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 แปลงร่างวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเออวิ่งหนีติดติดอะไรวะติดอย่าเพิ่งติด หนีหนีเออโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เรื่องครับโอเคเดี๋ยว ไปรีเลือดก่อนโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวมองหาป้ายรีเลือดโอเคป้ายนี้ แม่งมันจริงเว้ยมันจริงอะไรจริงอ่ะ ขอรีเลือดก่อนนะฮะ เอาแล้วผมเดี๋ยวจะ reload กระสุนปืนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอ่อ ไปทัวร์ด้านนอกกันดีกว่าโอเค พี วี พี โซนนี่เดี๋ยวเราค่อยไปให้ผมโอเค part นี้แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปดูไหนดีวะ สวนผลไม้รวมอันนี้อะไรวะเมืองเพชรนะครับผมแล้วก็สวนลูกพีชให้ผมระหว่างทางนี้ถ้าเกิดเราแวะไปที่นู่นที่นี่ผมแล้วก็ไปเจอใครเนี่ยยิงแม่งเลยผมเนี่ยไม่เว้นนะฮะไม่แม้ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่ติดตามเราก็ตามนะผมเพราะว่าไอคนที่ติดตามผมเนี่ยตัวดีเลยเออแม่งชอบมายิงไงนะฮะ ไปกันเลย reload กระสุนก่อนนะฮะแป๊บนึง เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แค่คิดวีสู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง นะฮะ ไปละจ้าโอเควิ่งมาครับผม มันจะยิงปืนไล่หลังมาเว้ยเห็นไหมแม่งยิงไล่หลังมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ไปสวนลูกพีชนะครับผมโอเค จะไฟก็มาได้นะน้องพี่บอกเลยฮะว่าเจอแน่นอน ตามมาปะวะ โอเคไม่ตามมาแล้วนะฮะเพราะว่าเฮ้ยตรงนี้ทำ quest ได้ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงไม่มีใครตามเรามานะถ้าเกิดมีนี่มันตายแน่นอน ตรงนี้มันจะมี quest ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมชิมิชิมิ เอาเป็นฐานทัพเราก็ได้นะฮะตรงนี้ <laughs> โอเค เอาดีกว่า ตรงนี้ก็คือฐานทัพเรานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูเหมืองเพชรก่อนไม่รู้ว่าจะมีคนไปอยู่เหมืองเพชรหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดมีนี่เดี๋ยวจะฆ่าให้แล้วกันเออเนี่ย part นี้ก็ทัวร์อาจจะทัวร์ไม่หมดนะครับเพราะว่าที่มันก็ไม่ได้เอ้ยเอาเอาใช่เอาใช่ยังไงก็จะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเออเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เออเป็นไงล่ะอย่ามาซ่ากับพี่เออไอ้น้อง <laughs> ไกลละไปโอเคครับผมก็ตอนนี้นี่จะสี่ทุ่มแล้วนะฮะแต่ว่ายังมีเพื่อนเล่นกันอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับอยู่ไหนครับที่เดิม นี่เป็นที่เดิมล่ะ โอเคเมืองเพชรเว้ยอยู่สวนลูกพีชเว้ย อ่าบอกก็ได้เมืองเพชรอ่าเมืองเพชรที่สุดท้ายแล้วนะเนี่ยโอเคเจอกันฮะ เมืองเพชรมาเจอกันได้น้องโอเค อ๋อหากถือ item แล้วไม่สามารถแปลงร่างได้เออว่ะเราก็ลืมเนาะโอเค อันนี้ยังวะ ทางเข้าเหมืองเพชรโอเคครับผมแล้วก็ต้องกินอาหารก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะดักรอคนกันโอเคมันลงมา เหมืองเพชรพูดกด N นะครับ ซึ่งเราไม่สาไม่สามารถใช้ปืนยิงได้ต้องใช้อ่าพวกอาวุธตีนะฮะอ่าได้มีดแล้วเว้ย เอ้ยไม่ใช่ดีได้เพชรแล้วนะครับ ป้าบป้าบโอเคเพชรเด้งเลยนะฮะ ซึ่งเพชรอันนี้ drop ของง่ายมากนะฮะ drop ง่ายมากโอเค Dinobot นี่มันเป็นเซตที่เลือดเยอะนะครับผมนะฮะแล้วก็คือมันดูเท่ด้วยแหละเวลาใส่ Dinobot ดูดิฮะเห็นนะ แม่งเท่มากเว้ยเออโคตรเท่นะฮะแล้วก็ เลือดมันเยอะครับผมนะอันนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงอะ คือถ้าเกิดคุณอยากเล่นสายสายถึกๆหน่อยก็ตัวนี้เลยครับผม Dinobot นะแนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นสายตัวโกงเงี้ยเออแบบว่ากินเกียนหน่อยจะบินไวแต่เลือดน้อยผมก็จะเป็นอ่า Decepticon Bot ที่ผมคือมันบินไวไงเออมันบินได้ด้วยนะ เอาอะไรครับผมพี่ริว ที เอช ยี่สิบแปดมาเซิร์ฟนี่เหรอ อ๋อก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวไม่มีใครมาเลยวะ ผมเพชรมาดิมาดิเออมาดิ อยากรู้จังเลยว่าจะมีคนใจมาหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่ามีว่าแถวนี้แถวนี้มีไหมคนใจอ่ะเออคนใจจริงอ่ะมีไหม เฮ้ยมีแต่คนไม่จริงใจนะฮะเกี่ยวอะไรกันวะ เออโอเคเดี๋ยวจะดักดักรอยิงคนนะผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะฮะ ไหนเออเราอยู่ในเมืองเพชรเว้ยอัดคลิปอยู่ไหมครับอัดดีครับผมอัดอัด อัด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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว Hello guys อันนี้เลือดทันอยู่เลือดทันอยู่นะฮะ อยู่ไหนจ๊ะ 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 อะไรหรือตายแล้วอ่ะอ๋อตายแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะ ว่าแล้วไม่น่าเข้าไป <laughs> มันไก่ละไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยว อ่าโอเคครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ PlayMyC นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรที่น่าสนใจแล้วก็แปลกและแหวกแนวมากๆเลยครับผมนะครับรวมถึงตัว mod เนี่ยฮะเขาเขียนเองด้วยนะครับผมแล้วก็มีระบบเช่ากล่องด้วยนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เช่ากล่องดิเออเป็นเช่าเป็นเช่าชุดแล้วก็เช่าปืนแล้วก็ไอเทมต่างๆมากมายนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้นี่ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผม เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวขอจบคลิปยิงอันนี้ได้ไหมเนี่ยเออยิงอันนี้ได้ไหมเออยิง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 เออยิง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 กระสุนหมด เออสมมติเดี๋ยวขอ reload ก่อน เออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอ reload ก่อนจะรู้สึกนะฮะ อยู่ไหนวะอยู่หลังนี่เหรอ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนโอเคเออ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวต้องยิงปืนนี้โดนครับ เออโดนเออโดนโอเคครับผมไปละนะฮะเจอกันนะผมสนใจอย่าลืมเข้ามาโหลดกันด้วยครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะไปโหลดกันเลย